อ้าว
โอ้โห
เอาเข้าเลยเหรอ อ๋อคุณนึกว่าตอนแรกคุณนึกว่ามีแบบอยากเจ็ดวาก่อนเหรอไม่มีเหรอพี่ศิลายังขี้อยู่เลย ไอ้สันแล้วมีเข้าไลฟ์แบบนี้แล้วพี่ศิลาขี้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอางี้ครับเดี๋ยวกล้องพากล้องพาไปในห้องน้ำฮะ
ไม่ให้
ไม่ได้
ไม่ได้ขี้ห้องน้ำขี้อยู่ข้างหลังนี่
แล้วมึงต้องไปดูเลยว่าอาร์ตอาร์ตเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้หนุ่มเป็นไรไหมหนุ่ม อาการเราตาหวาน
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยนั่งนี่โอเคมึงดูแสงดิ
โอเค
ไม่ได้
เออว่ะ
มึงไปทำร้ายเขาไอ้เหี้ยบัสไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไปให้
โอเคอันนี้จะเข้ารายการ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยไม่พร้อมก็ไม่ต้องไลฟ์เป็นโทษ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 ทีโทษทีอ้าววันนี้วง ZEAL ไอ้เชี่ย
เพลงมันยาว
ไม่แล้วคือ นี่คือ week สุดท้ายของปี เป็นรายการ
หรือ อี พี สุดท้ายเลย
อี พี สุดท้าย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
กลัวจะเป็น อี พี สุดท้ายของช่องเหมือนกัน นี่พี่ๆครับรู้จักคำว่าพินาศไหมครับ
โอ้โห
นี่วันนี้จริงๆแล้วอ่ะตอนแรกจะโปรโมทเพลง ZEAL นะครับแผลสดแต่ว่าเพลงมึงปล่อยใหม่กว่ากูเลยวันนี้เปลี่ยนเลยให้ ZEAL มาโปรโมทเพลงมึง
เออ
วันนี้ backup ยังมึงมี backup ตอนทัวร์มี backup ยัง
ยังไม่มีเลยพี่
ผมผมเล่นกีตาร์เก่งมากเลย
ผมเพิ่งจบอัลบั้มใช่ไหมตั้งแต่อัลบั้มพูดว่าจะอัดเพลงแรกจนถึงเพลงที่สิบไลน์
กินตลอด
โอ๊ยอยากได้เบสเด้งๆวะน้อง ปล่อยเพลงไปวันแรกอ่ะไอชี้แคปมาไงในกลุ่มอ่ะ
อ๋อมาแล้ว
มีคน ดี เอ็ม มาในในเพจโคตรคูลจ้างโอ๊ตอาร์ตคู่กันเท่าไหร่ครับ
เย้พอตอบ
ทำไมไม่เป็นโอ๊ตอาร์ตป๊อกวะ
ซิลซิล
ของว่าซิล
โอ้เราเข้าตัว
ไปคนเดียวด้วยไปคนเดียวด้วยโอ้ยไปเพื่อนฝูงเลย
กลัวไปหลายคน
แต่จ้างไปลงที่ทารานะแต่จ้างไปลงที่ทารานะ
พูดพูดขนาดนี้ได้เลยเหรอพูดพูดกันขนาดนี้ได้เลยเหรอมีคนถามพี่ครับ
อาจารย์หนูมาด้วย
พี่ชุดนะ
กี่วิวแล้วพี่ตอนนี้กี่วิว
แผลสด
เราเราไม่ค่อยได้เช็คนะครับพวกนี้
เย็ด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาเช็คแล้วเศร้าอ่ะดิ
เปิดดิแผลสดแผลสดกี่วิวแล้ววะ
ฮะเท่าไหร่นะ
สองล้านเก้า
ปล่อยมาเดือนนึงสองล้านเก้า
คุณจะแซงเขาไหม
สามวันสี่แสนแซงอยู่แล้ว
โคตรแอคไอ้สัส
เย้ยเออ
โคตรแอค
จับจานหนูตัวฉี่ครับกูไม่ให้มึงตรวจง่ายหรอกกูไม่ให้มึงตรวจง่ายหรอก
เอาจริงนะอย่างอย่างอย่างคิวซิลมึงไม่ต้องตรวจฉี่ตรวจขี้เลยตอนเนี้ย
เรื่องราวของเพลงแผลสดเนี่ยเป็นเรื่องราว Based on true story ของพี่เลยเหรอ
เออ
ประมาณนั้นเลย
ไม่ใช่ประมาณหรอกครับ
พี่อ้อยคะ
พี่อ้อยต้องเล่นไม่รู้ก่อนเล่นแบบเล่นโง่ก่อน
พี่อ้อยพี่อ้อย
เพราะว่าพี่อ้อยรู้แต่เริ่มเลย พี่อ้อยยืนเงี้ย พี่อ้อยก็อยากพูดเหมือนกันว่าป้าพูดได้ไหมป้าพูดได้ไหม ป้าพูดได้ไหม
โอ้โหแรง
ว่ามันเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ยป้าพูดได้ไหม
เหตุเกิดที่นี่
เหตุเกิดที่นี่เลย
เหตุเกิดที่นี่
เพลงแผลสดเราเริ่มตรงนี้เลย แล้วก็เอาไปเปิดให้ฟังบ้านที่ชะอำแอคใหญ่เลยยืนเปิดข้างสนามแล้วก็ยักหน้ากูง่ายเรื่องกู แต่ตอนนั้นร้องอย่างหมาเลยนะ โอ้ยเคนเจ็บเคนปวด
เรื่องเป็นไงพี่เรื่องเป็นไงเหรอ
มึงเล่าไปเลยไม่เป็นไร
ให้เรา
ไอ้วันนั้นไอ้เหี้ยนี่ก็อยู่
เราได้เหรอ
เอออยู่แต่ไม่รู้เรื่อง
รู้แล้ว
เอายังไงหมายถึงว่าเรื่องราวจริงๆเลย
จริงๆดิ
ไม่ก็เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่
มึงนี่แหละ
มึงนั่นแหละ
คนไม่ต้องไปพูดถึงคนคนหนึ่งมึงเลย
พี่แบบมีแฟนมีแฟน
มีแฟนมีแฟนปุ๊บแล้วก็ประทับใจกันแต่อยู่มาวันหนึ่งมันเกิดปัญหามีปัญหาเรื่องที่บ้านไม่ชอบ
อ๋อ
เราก็เฮ้ย
ที่บ้านเขาไม่ชอบเรา
อ่าใช่
พี่อยู่ก่อนอาจารย์อยู่ก่อน
ยันเรื่องความรักสักหน่อยพี่สักหน่อยสักยันเรื่องความรักหน่อยจากเอาสาริกาเพียงจึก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 แค่ได้แค่ได้ เฮ้ยอาจารย์หนู ตลกครับเนี่ยที่บ้านเขาไม่ชอบแล้วไงต่อพี่
เราก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีทางออกสินะอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยคิดว่าน่าจะปรึกษารุ่นพี่คนหนึ่งที่แบบเฮ้ยสนิทคนนี้เขาคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยปรึกษาไปปรึกษามาเฮ้ยพี่คือคนคนนี้พี่น้องคนนี้ตึ๊ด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 คนนี้เขาหันมาชิบหายแล้วเราคบคนคนเดียวกันอยู่นี่หว่า
คนที่ปรึกษาด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเหมือนพี่
เพียงจึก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 
ตาดาตาดาตา
แล้วสรุปมันจบยังไงพี่สรุปมันจบ
ไอสัตว์นี่ยังไม่เข้าเพลงเลยนะเนี่ย
นี่ไงเข้าเพลงแล้ว
นี่แหละก็คือพอมันมันเกิดจุดนี้เราก็เลยเอาโอเค
ไปคุยพี่เบียร์
อ่าใช่ไปคุยกับเบียร์
ไปเล่าเรื่องนี้พี่เบียร์ฟัง
ใช่ก็คือเวลาการทำงานของฟองเบียร์เนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปคลุกคลีในทุกๆเพลงทุกๆเพลงเราจะต้องคลุกคลีก็ผัดกันเล่าเรื่องคนนู้นคนนี้แล้วเขาก็หยิบเรื่องเรามาแล้วก็มาเล่าในมุมแบบอีกมุมนึงที่มันเบากว่านั้นหน่อยเป็นมุมเป็นมุมนี้หลังแล้วหลังแล้วเบียร์ก็ถามว่าเฮ้ยโดนมาขนาดเนี้ยถามจริงนะถ้าเกิดเขาทักมามึงจะทำไงวะโหโดนขนาดนี้ตอบดีรอเฮียเลยล่ะตอบดีรอเฮียเลยล่ะ ก็ตอบมาดิก็เบียร์ก็เลยจับจุดว่าอ๋อโอ้โหถ้าทักมาตอนที่เรายังอ่อนแอเนี่ยก็คือมันจะเขวได้อย่าทักมาตอนอ่อนแอนะเพราะไม่งั้นมันอาจจะทำให้เกิดแผลใหม่ขึ้นมาอีก
ปรีปรี
แผลมันก็จะหักขยี้มันลงไปอะไรอย่างนั้น
ก็เลยออกมาเป็นเพลงของตายที่ยังหายใจ
ใช่เยี่ยม
ยินดีด้วยนะ
เฮ้ยใกล้เคียงนะเออ
ไปนั้นได้ไงวะ
ก็เลี้ยวมาได้เรื่อยๆไงใช่
พี่เป๊กร้องพี่เป๊กร้องได้ไหมหมายถึงว่าแบบ cover อะไรเงี้ยพี่ว่างๆอย่างเงี้ย
ได้ดิ
โอ้โหไอ้อาร์ตเพลงตัวเองยังไม่ร้องเลย ไปร้องเพลงคนอื่น
ให้พี่เป๊กให้วง ZEAL
ใช่
cover เพลงมึง
ใช่
อาร์ต คิดอะไรอยู่นี่เขาวงในตำนานเขาจะเอาเพลง
เอางี้
มึงมาร้องทำไม
ไม่ เป็นเหี้ยหรอกไอโอ๊ตยังเอาเพลงกูไปผู้ยี่ผู้ยำเลย แต่งเนื้อใหม่ด้วย แบบไหนที่เธอรัก
โอ้โห พี่ครับพี่ครับขออย่างหนึ่งครับอย่าแย่งกันพูด
มึงก็
เพียงเจอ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 
ตาดาตาดาตา
พี่ศิลามีอยากพูดไหมครับ
ก็เพลงเพราะดีครับ ไปฟังกันนะครับ
เนี่ยเนี่ยพอให้มึงพูดมึงก็พูดอย่างสั้นเลยสั้นเลย
อะไรนะพี่
พูดอย่างสั้นเลย
ก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกมึงเบาหน่อย
เดี๋ยว
หลังกล้องอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะชาติเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ป๊อกบอกมีให้บอก
อะไรนะ
เจ็บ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 เบาหน่อย
ถ่ายรายการ
นี้เหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
ปิดเรื่องราวเมื่อกี้ก่อนสุดท้ายแล้วโอ้ย
เอาจริงนะพวกมึงเปลี่ยนช่องดูกัน
อย่าอย่าไอ้สุดท้ายแล้วเรื่องราวเมื่อกี้มันก็สอนให้เรารู้ว่าคือ
เพียงเจอเจอเจอ
เจอ
อีเว่
ทุกคนก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองถ้าเราพอดีเรื่องแบบนี้ไม่เกิดแค่นั้นเองถ้าเราพอดีสำหรับเขาเรื่องแบบนี้มันก็ไม่เกิด
มันไม่พอดีหรอกพี่เพราะถ้ามันพอดีแล้วอ่ะเขาไม่หาคนอื่นหรอก
อ้าวใช่ไง
ไม่หาคนใหม่หรอก
ใช่ใช่
ถูกไหม
หมายความว่าไอ้นี่เฮีย
ไม่ไม่มันเป็นเรื่องความพอดีของแต่ละคนคือถ้าเราพอดีเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิด
โอเค
พี่ครับกูดูเฮียอยู่ครับ
พี่ครับปิดร้านไม่แดกเหล้าเหรอครับ
เอามึงพูดเองนะ
ครับผม part ดนตรี
part ดนตรีไง
ดนตรี
part ดนตรี
เฮ้ยนี่น่าจะนี่นี่เนี่ยศิลาไง
เป็นเพลงแรกที่วง ZEAL ไม่ได้ทำดนตรีเอง
เฮ้ย
อะไรวะ
ทำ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 
ทำพี่เอาจริงนะกูคุยกับ Silly Fools ได้ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวก็บอกชาวเน็ตก่อนไอ้เหี้ยพี่ต่อมาด้วยนะ
พี่ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่ออยู่หลังนะเดี๋ยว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 รอสายคอสวยๆแล้วเรียกเขาเรียกพี่ต่อมาดู
เขามาปกป้องผมเขาบอกเขาบอกผมโดน
อะไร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 
กูพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ยกูพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เอางี้มึงดึงเข้า part ดนตรีก่อนโอ๊ต
part ดนตรีเป็นไงพี่ part ดนตรี
ศิลา
เพลงนี้เราทำเป็นป๊อปร็อก
เฮ้ยแต่ว่าผมฟังดนตรีผมรู้สึกว่า
อันแรกปะ
มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนชุดแรกชุดแรกๆอ่ะ
อ่า
เหมือนย้อนย้อนดนตรี
ย้อนขึ้นไปแบบใส่ sound design น้อยๆให้แบบให้ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีเยอะ
ตอนโซโล่ตอนขึ้นเดี๋ยวเฟ่เว่เว่ไอพี่ศิลาหรือว่าพี่ชู
พี่ชูพี่ชู
พี่ชูเหรอ
พี่ชู
เราอ่านไหวเหรออาจารย์
ก็เสียงมันถึงเหี่ยวไงแววแววแวว
มัน มันเป็นเสียงที่แบบไม่ต้องใช้ skill อะไรเลย มันใช้ความรู้สึกเล่นไปเลย
มึงรู้
เล่นมาจากอะไร
มึงรู้เปล่าว่า inspire มันมาจากเรื่องเป็นแบบเสียงร้องไห้ของพี่เคน
เสียงร้องไห้ของพี่เคน
เขาบอกว่ากีตาร์ร้องไห้แต่มึงไม่ถามเลยพวกกูก็จะร้องไห้พวกมึง
ไม่แต่ว่าตอนที่ผมฟังตอนขึ้นครั้งแรกในใจแบบคิดว่าถ้ามันเลยแววอีกสักสองสามแววอาจารย์แดงเลยนะ
มึงลงไป
ผมเคยบอกพวกพี่เป็นไอดอลได้ยังไงวะ
ไปไม่ถึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเรารู้ป่ะเนี่ยไลฟ์อยู่เรารู้ป่ะเนี่ย เรานั่ง เกาตีน
เป็นบอกทำตัวตามสบาย
นี่มีคนบอกวงเล่าข้างบ้านนี่กูยังยอมเลยนะ
เราตอนโซโล่กลางเนี่ยแม่งยากชิบหายเลยคิดตั้งแต่ต้นปี
เฮ้ย
แต่แต่ตอนโซโล่ตอนกลางกูบอกเลยว่า
พี่ชูโซโล่เองด้วยเหรอ
พี่ชูโซโล่เองด้วย
โซโล่เองพี่
ให้ใช่
ตอนนี้ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรพี่แล้ว
คิดเองคิดเองยากมาก
ยากจริงยากจริงจนถึงตอนนี้ที่ไปเล่นสดยังเล่นไม่เหมือน
คือ
แล้วคิดนาน
ส่วนกลองกับเบสมันยากมากตอนฟัง demo เปล่าๆเนี่ยยังบอกศิลาเลยศิลากูสุโซโล่เหี้ยอะไรดีวะเนี่ย มันคือเรื่องโซโล่ยังไงไงแล้วพี่ป๊อกก็พูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด ไม่ได้พูดอะไรเลย
เพียง
จึ๊ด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 แต่แดมแต่แดมแต่
สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์แต่แดมแต่แดมแต่
จริงๆมีคำถามจากทางบ้านมาทาง ZEAL นะ
ได้
ได้มาได้มาได้มาจาก Facebook พี่น็อตธีรวัตรครับ อยากทราบว่าจริงๆแล้วสมาชิกวง ZEAL ออกจากบ้านมาเพื่อเล่นดนตรีจริงจังหรือกินเหล้ากับเพื่อนเป็นหลัก แล้วเล่นดนตรีเป็นงานเสริมครับ
เมื่อกี้คือคำตอบนะที่เห็นไปเมื่อกี้ทั้งหมด
จริงๆแล้วพวกเรามีจุดมุ่งหมายร่วมกัน
ครับผม
เรากินเหล้าแต่อย่าให้เหล้ากินเบียร์
เฮ้ย
สำคัญมาก
เรากินเหล้าแค่เรากินเรา
อันนี้สำคัญมาก
อย่าทำให้เรื่องงานอ่ะมาทำให้เรื่องปาร์ตี้เสีย
อ๋อ
คือมันต้องแบ่งต้องแบ่งเวลาให้เป็น
กับกับ
พี่ครับผมฟังมาครึ่งชั่วโมงจับใจความไม่ได้เลยครับ
แล้วก็จาก Facebook Vintage
ครับ
ถ้าพี่โอ๊ตแต่งงานวง ZEAL จะเล่นเป็นเอ่อเล่นเปิดหรือว่าเล่นปิดครับ
ลองไหมล่ะลองไหมล่ะ
ผมจะใช้สูตรเดียวกับว่านว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมแต่งงานจริงนะผมจะให้พวกพี่อ่ะบินไปอีกจังหวัดหนึ่ง
จ้างไปเล่นเหรอ
แล้วผมอ่ะไปแต่งงานจังหวัดหนึ่ง
ไม่ดี
พี่ไม่ควรอยู่ในงานผม ขนาดที่มาไลฟ์กันเนี่ย
กูต้องดีใจ
รู้ไหม
ตั้งแต่งาน
พี่ตูนทำแล้ว
อ๋อพี่ตูนจ้าง
พี่ตูน
จ้างไปเล่นเชียงรายเลย
พี่ตูนจ้างไปเล่นอีกที่หนึ่ง
จ้างไปเล่นเชียงราย
เพื่อจะไม่ได้ไปงานแต่งเขา
ใช่
แต่พี่รู้ไหมว่างานแต่งเขาก็เละเช่นกัน
ไม่เขาแบ่งมือให้พี่ชายเขาแล้ว
ผมเจอใครวะพี่ชัด
พี่ชัด
พี่ชัดไง
ชัดบอดี้ไง
พี่ชัดมายืนสนุกกันไหมครับไม่สนุกกันยังไงครับ จริง
คนหลอน
พี่เคนเลิกจีบสาวในคลับเฮาส์หรือยังครับ
เฮ้ยยังไงไม่เคยมีเรื่องอะไรนะเคยมีเรื่องอะไรนะ
ห้องอะไรสักอย่างไม่รู้
แล้ว
อ๋อใช่เลยนะ
ห้องทุกคนที่เข้ามาห้องทุกคนที่เข้ามา
อันนี้เข้าไปในห้องแต่หัวห้องอยู่นี่ คนเขียนห้อง
ไม่จะเย็บเย็บมาอยู่
จะเย็บ
สำหรับคนที่มีแผล ช่วยเยียวยาเออช่วยเยียวยาเขา
ไม่แล้วคือกูรู้ได้ไงรู้ไหมแฟนคลับแคปมาปุ๊บพี่ไปดูพี่เคนหน่อยครับพี่เคนพี่เคนหน่อยครับเข้าไปในกลุ่มจะเย็บตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแบบเหี้ยแล้วชิบหาย
เพราะฉะนั้นคำตอบเนี้ยรู้แล้วนะว่าเลิกเพราะว่าเข้าทีไรคนรู้อยู่หมดเลย ไอ้ทางอื่นนี่กูหา
ทุกคนที่เข้า
พอเข้าปุ๊บแม่งฟ้องทุกคนเลย
ไปช่วงในปีหมีมอมอยเลยไหมไม่ไหวแล้ว
หมีเมามอยเป็นบอกว่าเป็นข่าวมาแรงของปีนี้
ข่าวแรก
มีมมีมีมละมีมของผมเอง
พี่ดูนักร้องดังที่สุดของปีนี้ ZEAL นี่คือไม่ได้เลย
ไม่ได้
มาได้
ลองดูว่าเขาไปไหนมาบ้าง
ไป
มา
The Eagle คุณร้องคุณร้องเพลง The Eagle ได้ไหม
ยอม
มามาสักเพลงเลยมา
โคเลที่โคเลคาลิโกโคเทที่คนเดียวไอ้ต่อมองหน้าเลย
ต่อไปต่อไป
อาร์ตยาก
เอ้ยนี่ได้
ง่ายง่าย
โอเคโอ้ยซิโอซิโอซิโอซิ
โซ
Sally can wait
นี่เป็นผู้อีกคน นี่
ซีซีนอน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 
ฉี่บนที่นอนอะไรนะพี่
ที่นอนอีกก้อนมา ก้อนบ่ายด้วยสัตว์
ฉี่
ฉี่ไปหมดเลยเหรอเนี่ย
ไอ้สัตว์โอ้ยสิยังฉี่ที่นอนอีกเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรารับสายใช่ไหม
เอามา
สายแรกเป็นไง
สายแรกเขาวันนี้เขาจะมา
ชนแก้วพี่ต่อชนแก้วพี่ต่อ
เฮ้ยพี่พี่ พี่คือบอลจริง
ยอมดิ
เขารายการ
ชนแก้วเพื่อนไม่ได้เหรอวะ
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
ไม่สนอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแบบนึงพี่นี่เราไลฟ์ไปอยู่ที่ไหน
เอามาเลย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 
โดเรมอนนะ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่พี่วงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อฟุกครับพี่ฟุกครับ
อ๋อรู้จัก
เคยเล่นเคยเล่นไอ้นี่
ครับพี่
ไอ้โอเวอร์ไซส์
อ๋อ
เล่นเล่นโอเวอร์ไซส์ด้วยกัน
แขนขวาสักโดเรมอนเหรอเอาจันหนูไปสักไหมไอ้สัตว์
ไม่ต้องห่วงวันนี้ผมเตรียมมาให้พี่พี่วง ZEAL ด้วย
เอาแล้วมึงเตรียมอะไรมาฟุ๊กเตรียมอะไรมา
ขอดูแป๊บหนึ่งนะจำไม่ค่อยขอดูแป๊บหนึ่งนะจำไม่ค่อย
ไอ้เหี้ย
แขนขวาเอาพร้อมไหมพี่ แขนขวาสักสองรักฝังใจไม่เสื่อมคลาย ส่วนแขนซ้ายหยุดรักยังไงบอกฉันที ขาขวาสักย้ำให้รู้ว่าเราโง่เขลาอยู่ดี
จบแล้ว
ขาซ้ายยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
อ่ะจบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงมาดีแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบกลางหน้าอกสักแน่นๆเป็นจูบลา คนบ้าสักพาดมาที่เบื้องหลัง เบื้องหน้าบทชีวิตฉันให้เธอเหมือนคนอยู่ในภวังค์ หน้าผากฝังแผลสดสลดใจ เพลงใหม่เพลงใหม่
อย่างนี้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ ไอ้ไม่แค่แรงโลกก็เพราะมีคนวางเพลิง
บอกตรงนะพี่นะ
ครับ
บอกตรงนะพวกพี่โคตรสุดเลยอะ
ดีสุดๆเหรอ
ผมพูดได้ไหมครับ
เฮ้ยพูดได้ไหม
วันนี้มีคำถามมาหาพี่ๆเหมือนกันพี่เกี่ยวกับเพลงเพลงแผลสดเหมือนกันพี่มีประสบการณ์เหมือนกันพี่ก็เลยอยากมาปรึกษาแบบว่าแบบยังแบบยังมี feel แบบคิดถึงคนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มึงมีเรื่องราวไหมมันเป็นเรื่องราวไหม
ตำรวจมาเหรอตำรวจมา
ไม่คอนเทนต์
เมีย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 
ไม่ ไม่มันเป็นคอนเทนต์ของพี่พี่ไอ้ที่นี่ไหลอยู่นี่นี่ไหลอยู่พี่เขาไหลอยู่
ไม่รู้เหรอ นี่ไหลอยู่ไม่รู้เหรอ ไอ้สัส ไหลอยู่ไง
ลงรถเลยเหรอ
เกมเฉย
เกม
ไปแล้วพี่
ลงรถเลยเหรอ
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาของพี่เป็นปัญหาของผม แหมกาจะเฉิดฉายดับซะงั้น ไม่เขาเดินไปแล้วไม่รู้ไปไหนไม่รู้
เอาไงเอาเอาไงจะปรึกษาต่อไหมหรือเอาไง
ไม่เป็นไรก็ได้พี่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วนะไม่ไม่เอาเรื่องนี้หรือไม่เอา
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วแขนซ้ายนะแขนซ้าย
แขนซ้ายนี่ไหม้แล้วพี่ตอนนี้ ปัญหาคือว่าเขาเดินไปไหนไม่รู้แหละที่ผมจอดรถอยู่ในปั๊มนะเขาเดินไปไหนไม่รู้เนี่ย
เขาเดินไปหามี่ไงสัตว์
สายสองให้อูสายสอง
มีเหรอ มีครับพี่ชูไหวไหมเนี่ยอีกคนนึง
ได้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 
อะไร
ได้ได้ได้
เร็วเร็วสายสองเร็วเร็วพี่ชูจะไม่ไหวแล้ว
อยากอยากให้พี่ๆช่วยแก้ปัญหาหน่อยเวลาชอบร้องไห้
อ๋อ
ยี่พี่ชูได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอะเรา
เคน
ชื่อเค้กค่ะ
อายุเท่าไหร่เค้กอายุเท่าไหร่ครับ
น้องน้องถามอะไรครับ
อายุยี่สิบสองค่ะ
โอเค
เอางี้เค้ก
มาแล้วมาแล้วมา
อยากคุยอะไรพี่ที่วง ZEAL นะคะเอามาว่าว่ามาว่า
โอ้โหมากันใหญ่
ค่ะคือหนูมีปัญหาค่ะเวลาหนูเมาหนูจะชอบร้องไห้ค่ะ
อ้าวถ้ามึงชอบก็โอเคนี่อ้าวถ้ามึงชอบก็โอเคนี่
ไม่ได้ชอบอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันแบบมันมัน used to อะไรอย่างนั้นบ่อยๆเกิดขึ้นบ่อยๆเค้กแล้วหนูร้องไห้ร้องไห้กับเรื่องอะไรหมายถึงว่าเราคิดอะไรอยู่ถึงร้องไห้คือร้องไห้คิดถึงคนเก่าหรืออกหักหรือยังลืมแฟนเก่าไม่ได้หรืออะไร
อ๋อขึ้นบ่อยๆไม่ได้แบบว่าชอบ
กี่โมงร้องกี่โมงกี่โมงร้องกี่โมง เอากี่โมง
อะไรกี่ทำเหี้ยอะไรกัน น้องไม่ได้เล่นกลางคืนน้องไม่ได้เป็นนักร้อง น้องเขาเสียใจ
โอเค เวลาไม่เกี่ยว
ร้องกี่โมงครับ
คือบางทีอ่ะไม่มีเรื่องอะไรเลยนะคะพี่แบบไม่มีเรื่องให้เศร้าไม่มีเรื่องอะไรเลยแต่ว่าพอเมาหนูก็จะชอบหาแบบหาเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูร้องไห้
แสดงว่าแสดงว่าหนูว่าเป็นเป็นคนที่เวลาฟังเพลงเศร้าหนูจะมีอารมณ์แบบอารมณ์ร่วมกับเพลงเพลงนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้สึก
กับทุกเรื่อง
เซนซิทีฟ
กับทุกเรื่อง
สมองฝั่งซ้ายทำงานดี
ด้านอารมณ์
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลก
หนูอยากรู้ค่ะว่าเวลาพวกพี่ๆเมาแบบเมาสุดๆอย่างเงี้ยพวกพี่ไปสุดถึงขั้น ไหนกันคะ
ตอนนี้ไงลูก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 
ที่เห็นอยู่เนี่ยแหละลูก
ที่เห็นเนี่ยลูกก็ไม่ปกติหรอกลูก
อันนี้เราไม่ได้สนับสนุนนะแต่พูดถึงเฉยๆว่าโอเคมันก็มีหลายสายนะบางคน entertain บางคนจะแบบ aggressive ถ้าแก้เรื่องปมในใจไม่ได้ อาจจะต้องลดปริมาณลงเพราะไม่งั้นเราอาจจะกลาย
ปริมาณเรื่องเหรอฮะ
ฮะ
เออปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย
มาเรื่อง
ใช่เราต้องเลือกเอาว่าจะลดอะไรลง
เปิดวาร์ปน้องอีกทีไหม
ได้
วาร์ปน้องอีกทีอ่ะ
กูยังพูดไม่จบไปเลยดี
เค้กชิล
หนูหนูต้องมีคนใหม่ค่ะหนูจะได้ลืมคนเก่า
อ่าอันนี้เฉียบ
ใช่ไหม
พี่ได้ไหมคะพี่ได้ไหมคะ
อุ้ย
พี่ไหนพี่ไหนพี่ไหนชื่ออะไร
พี่ไหน
ชื่ออะไร
พี่ชูเหรอพี่ชูเหรอ
ชื่ออะไรคะ
พี่หนูก็ได้ค่ะพี่หนูก็ได้ค่ะ
เพียง
เจอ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 แต่แต่แต่
Hey, where you from?
I'm from มาแก่ไม่ถามก่อน Where you come from?
น้องอาจจะยังไม่เห็นว่าพี่อะทำไมคนถึงน็อตหลุดกัน
เดี๋ยวให้โอ๊ตส่งอีกที
Where you come from?
I'm from มาแก่
มียิ้มตา
เพียง
ตึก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 แต่แดนแต่แดนโอ้ยเจ็บเจ็บไหล่ตรงนี้มากเลยตรงนี้ตอนนี้
เอาพี่โอ้อีกสายนึงเป็นใคร
ครับ
อุ้ย
โอ้ได้ครับ
ชอบเต้น
สายแดนเหรอสายแดนมาค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เป็นการนี่รายการสดแบบไม่ได้มีการอะไรทั้งนั้น
รายการสดรายการสดรายการสด
พี่ชูมันตัดต่อไม่ได้
ตัดต่อไม่ได้
Where you come from?
I'm from มาแก่
พักน้องก่อนพักน้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชื่ออะไรคะ
ทุกคนใจเย็น
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ
ฟ้า ฟ้าอายุเท่าไหร่แล้วครับฟ้า
ยี่สิบสี่แล้วค่ะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ตอนนี้ทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ก็เป็นดีเจในแอปแอปหนึ่งแล้วก็ขายของออนไลน์กับน้องสาวค่ะ
ขายอยู่ในของอะไรนี่ขายอะไรคะ
ขายพวก skincare ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่ชูต้องการดูแลผิววันนี้นี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่คุยกับน้องคนแรก
ถ้าเราคิดว่าน้องมันจะเอาเราจริงๆเหรอ ฟ้ามีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะโสด
ชอบผู้ชายเล่นกีตาร์เก่งไหมลูก
ถ้าอายุมากกว่าส่วนใหญ่ก็ชอบค่ะ
ไม่แต่ว่ามากกว่ามากๆเลยนะ
มาก
มากกว่า
มากกว่าแบบ
มากกว่าคุณพ่อ
มากกว่าเท่านึงอะครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่กี่ปีพี่กี่ปี
พี่ชูอะไรพี่ชูอะไร
เอาจริงๆเลยฮะพี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สี่สี่เจ็ดสี่แปดแล้วค่ะ
สี่เจ็ดสี่แปด
ได้ไหมอ่ะสี่เจ็ดสี่แปด
สี่แปด
ไม่เห็นดูเหมือนคนแก่เลย
เขาบอกเหมือนคนจะตาย
คนแก่พูดคนจะตายแล้วแม่หนูพูด
Where you Where you come from? Where you come from?
I'm from มาแก่
สรุปน้องมีปัญหาอะไร
เออหนูมีปัญหาเรื่องอะไร
มีปัญหาเรื่องอะไร
เมาเลยชอบเต้น
มันเป็นปัญหายังไงครับ ถ้าเมาแล้วชอบเต้นมันเป็นปัญหายังไง ในเมื่อทุกคนเขาก็เต้นกันหมด
บางครั้งฟ้าเต้นเต้นอยู่อะเต้นไปเต้นมาปั๊บรู้ตัวรู้สึกตัวทีคือยืนอยู่บนลำโพงของร้านอะพี่
เฮ้ยโหนั่นมันหลุดขนาดนั้นได้ไงเนี่ย
เอางี้เอางี้พี่ว่า
ใช่
ความคิดเห็นพี่อาจจะไม่ชัวร์ให้พี่ต่อมาช่วย
พี่ต่อ
ต่อพี่ต่อ ให้คำปรึกษาหน่อยพี่ให้คำปรึกษาน้องหน่อยพี่
แล้วยังไงให้พี่แก้ยังไงคะ
ก็คือ
ก็เริ่มจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันถึงแก้อะไรครับ
แก้อะไรแก้อะไรครับ
ไม่
แก้ปัญหาต่อ
เนี่ยดูสิมึงจะแย่งเขาพูดทำไมนะ ไอ้เหี้ย
ต่อพูดเลยต่อเลย
ผมพูดหยาบได้ไหมครับ
ได้นิดหน่อย
พูดหยาบ
ได้นิดหน่อยครับ
ไอ้ช่วยไอ้เหี้ยครับมึง มึงก็ควรจะฟังกูพูดก่อนครับกูบอกว่าจะให้พี่แก้ยังไงคะแก้ไขปัญหานี้เออมึงจะแก้อย่างอื่นทันอย่างเดียวเลย
ป้าเคยไปดูคอนเสิร์ตวง ZEAL ด้วยที่บางแสน
วันที่สามเอ็ดไปดูที่พัทยานะคะ
มันไกลจังเลยค่ะมารับได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
พี่ชูไม่เอา
ไอ้จู้ก่อนมึงตอบอะไรมึงควรจะคิดก่อน
เราไปลำบากเฉย
เราถามมาแล้วอ่ะ
มีคนคอมเมนต์โหพี่ชูทะลุกราฟครับ
พี่ชูทะลุกราฟ
มันเกินกราฟตลอดครับคนเนี้ย
เดี๋ยวเรายังเหลืออีกสายหนึ่ง
พี่ชูครับพี่ชูพี่ชู
แต่สายนี้เป็นสายในเกมที่ผมกับโอ๊ตทำ
อ่า
ใน จี ที เอ เป็นสตรีมเมอร์ครับ
มาเลยครับ จี ที เอ ใช่ไหม
ใครมามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ชื่ออะไร
ชื่อเอ่อ ไอ ซี สิงโตครับ โอ ซี ชื่อตั้มครับพี่
ครับ
สิงโตอยู่แก๊งอะไรในเกมอยู่แก๊งอะไร
อ่าอยู่แก๊งเฮียพาโบครับโจสวยครับพี่
เฮ้ย
ใช่ใช่อยู่ด้วยกัน
นี่ลูกแก๊งมึงเหรอ
ใช่ใช่
สาด
ใครไปฉี่เฮ้ยใครไปฉี่ไม่
เคียวสวยฮะ
ใครเยี่ยวลืมปิดไมค์ครับพี่เคน
โทษที
ไอ้สัสเยี่ยเยี่ยวเข้าไลฟ์
เราไม่บอกทีมงานต้องไปฉี่ด้วยนะอ่ะเปิด
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เปิดช่องน้องหน่อย
เปิดวาร์ปสิงโตหน่อย
เมื่อกี้ไปเยี่ยวไม่ได้ปิดไมค์เหรอ
ไม่ได้ปิดไมค์
แล้วตอนนี้เราเป็น partner กับ Facebook ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่
โอ้สุดยอด
จริงต้องขอบคุณพี่อาร์ตครับที่ที่เปิดโอกาสให้ผมครับเมื่อก่อนไม่มีคนรู้จักหรอกครับเอ่อ stream แรกๆเนี่ยมีคนดูห้าคนสิบคนครับก็ได้พี่อาร์ตเนี่ยช่วยมา
จำมาไว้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 
โอ้โหไม่ได้
ไม่ทำตัว
เราไม่เบาเลยเหรอเพื่อน
ไม่ทำตัวเลยเนี่ย
เราเบาแล้ว
พูดพูดเลยนะเอาจริงๆอ่ะตอนเนี้ยคือตอนที่เราเด็กๆอ่ะเราเล่นเกม
ครับ
เพราะความสนุกแต่ตอนเนี้ยแม่งการเล่นเกมอ่ะมันมัน
อาชีพ
มีรายได้
เลี้ยงตัวเองได้เลยพี่
มันเหมือนกับพวกเราตอนเนี้ยที่เล่นดนตรีเราไม่ได้อะไร ตอนเด็กๆเลยเล่นเกมเราไม่ได้อะไรพอหันมาเล่นดนตรีก็ไม่ได้
ทำไมดูเศร้าจัง
เออ
พี่ชูโปรโมทหน่อยพี่เพลง
อ่ะพี่ชูครับ
แผลสด
ส่งพี่ชูเลย
เฮ้ยแผลสดในความรู้สึกพี่นะ มันต้องมามากเพราะว่ามันเป็น based on true story ของน้องชายพี่ แล้วมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่โคตรคูล
เฮ้ยมึงพูดดีมึงพูดดีอ่ะ
สักท่อนได้ไหม
อย่าทักมาตอนอ่อนแอตอน
คีย์ผิดผิดผิดโน้ต
งั้นกูเล่นกีตาร์ดีกว่าเหมือนเดิมงั้นกูเล่นกีตาร์ดีกว่าเหมือนเดิม
ไม่ครับมึงเล่นกีตาร์
เอางี้
แนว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 
พี่โยกตอนนี้ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ค่อยขึ้น
พี่ท้าไปเลย
เออ
ท้าไปเลย
นี่นี่
ท้าไปเลย
นี่เป็น challenge เว้ย
มา
ยังไงเพื่อน
เป็น challenge เว้ย
ครับ
กล้องซูมเข้ากูดิว้อง
ซูม
ไอ้ใจ
ไม่กลัวแล้วก่อน
ไม่แต่โปรเอฟเฟกต์ที่อะไรให้หน้ากูเลย
เอาเราใกล้เข้าไปอีก
คือหน้ามันเหี้ยอยู่แล้วเพื่อน
หน้ากูเหี้ยมึงเอาไกลๆหน่อย
ให้เหี้ยเหมือนเดิมเลยให้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
หน้าเหี้ยเหมือนเดิม
ทำไมเฮ้ยพอไกลก็เหี้ยเหมือนเดิม
ถ้า
ให้ถึงเมื่อไหร่
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้
ครับ
ครบสิบล้านวิวสิบล้านนะ
ครับผม
พี่ชุทำผมสีส้มหนึ่งเดือนพี่เป๊ก
สีแดง
สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูสีชมพูสีชมพูเป๊กสีชมพู
ส้มชมพู
พี่บ๊อบสีม่วง
สีเหลือง
พี่ชาสีเหลือง
พี่เคน
พี่เคนสีแดง
จำชื่อผมไม่ได้เหรอ
ไม่พร้อมกับพร้อมกับถ่ายชุดว่ายน้ำ
โอ้โห
ถ่ายชุดว่ายน้ำ
สปีโดสปีโดเหรอ
สปีโด
คนเดียว
กูทำด้วยได้ไหมกูทำด้วยได้ไหม
ไม่
ไม่เออกูน่ะทำเป็นเพื่อนมัน
ก็ไปเถอะ
เนี่ยดูดิ
พี่ชุ ชุใครจะเกลียดมึงก็ช่างแต่กูนะรักมึง
คอมเมนต์มาเลยหมดแล้ววงล็อกไอดอลผม มึงพูดถึง ZEAL หรือ Silly Fools
แล้วแล้ว Silly Fools มีอะไรให้น้องๆ
ผลงานพี่ต่อหน่อย
มีครับแพ้ความอ่อนแอ
ตอนนี้มีแคมป์
ใช่แล้วก็มี Silly Fools Acoustic Camp ในเดือนมกราที่จะถึงนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันมีหลายวันเลยครับคือมีวันที่ห้าที่ปัววันที่เจ็ดที่พะเยา
ไปดูในเพจไหนได้ดีกว่า
Rock Rider by หลังสเตอร์
บอยไรเดอร์ไปหลังเตอร์
บัตรเต็มยังตอนนี้
แล้วพี่มีพี่
ไม่เราไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ชุมึงมึงนั่งนิ่งแป๊บนึงให้กูพูดเออ
โทษโทษ
อันเนี้ยมึงเมื่อกี้มึงแทงเนี่ยแต่นี่กูจะไม่แทงกูตีหัว
โอเคโทษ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 
ใครจะติดตามว่ามีที่ไหนบ้างไปติดตามที่เอ่อ Rock Rider by หลังสเตอร์ครับ
ไม่แล้วคุณ
กูบอก
ให้เงียบไง
ทำไมมึงเป็นคน
ต่อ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 
อี พี นี้ทำให้รู้ว่าพิธีกรที่ว่าสุดแล้วยังไม่สามารถหยุดแขกรับเชิญได้ครับ
ปล่อยเลยวันนี้